ขนาดท่าวิ่งยังสวย เมื่อแอน ทองประสมแท็กทีม ณเดชน์ คุกิมิยะ โชว์สตรองวิ่งในหมู่บ้าน เรียกว่าเป็นโมเมนต์ที่ไม่ได้เห็นกันบ่อยนัก กับการที่นางเอกสาวดาวค้างฟ้าอย่างแอน ทองประสมจะแท็กทีมกับพระเอกสุดฮอตอย่าง ณเดชน์ คุกิมิยะ ออกมาฟิตร่างกายโชว์ความสตรองด้วยการวิ่งรอบหมู่บ้านด้วยกัน งานนี้สาวแอนก็ได้โพสต์คลิป พร้อมทั้งแคปชั่นกึ่งฮาเอาไว้ว่า ดูท่าวิ่งก็รู้ว่าใครแมนใครสาว ซึ่งงานนี้ก็ทำเอาแฟนๆ ออกมาแสดงความคิดเห็นกันเพียบเลยล่ะค่ะ ด้วยข้อความที่ว่า ท่าวิ่งสวยมาก ฟิตมากค่ะ ก้าวยาวมากเลย โอ้ยดูแข็งแรงกันมากๆเลย ท่าวิ่งสวยหุ่นดีมากเลยค่ะ พี่แบร์ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ